สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเคยไหมครับที่คิดว่าการอาบน้ำอุ่นๆทุกวันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพแต่ในฐานะแพทย์ที่ดูแลผู้สูงวัยมากกว่า 40 ปีผมต้องบอกความจริงที่น่าตกใจว่าสำหรับผู้ที่อายุเกิน 65 ปีกิจวัตรนี้อาจอันตรายถึงชีวิตผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับผมเคยเห็นคุณลุงท่านหนึ่งเกือบเสียชีวิตในห้องน้ำเพราะความเชื่อแบบนี้ในวิดีโอนี้เราจะมาเปิดเผย 5 อันตรายที่ซ่อนอยู่และผมจะมอบวิธีป้องกันตัวที่ง่ายและใช้ได้จริงแต่ขอให้ดูจนจบนะครับเพราะอันตรายข้อสุดท้ายเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดที่อาจช่วยชีวิตท่านหรือคนที่ท่านรักได้ครับ เอาละครับเรามาดูอาหารอย่างแรกในรายการของเรากันเลยดีกว่านะครับสิ่งที่จะเป็นเหมือนดั่งผู้เบิกทางที่ช่วยเปิดเส้นทางให้ดวงตาของเรากลับมาสดใสอีกครั้งสิ่งนั้นก็คือลูกพรุนครับคุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะกำลังสงสัยอยู่ในใจว่าทั้งๆที่เราก็พยายามทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ทานผักทานปลาแต่ทำไมตอนเช้าที่ลืมตาตื่นขึ้นมาดวงตาของเรายังรู้สึกฝืดเคือง ไม่สบายตาหรือบางครั้งก็พร่ามัวเหมือนมีหมอกบางๆมาบดบังอยู่เสมอ ปัญหานั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าสารอาหารที่เราทานเข้าไปไม่ดีพอเสมอไปหรอกนะครับแต่บ่อยครั้ง ปัญหามันอยู่ที่ถนนที่จะนำพาสารอาหารล้ำค่าเหล่านั้นไปสู่จุดหมายปลายทาง ซึ่งก็คือดวงตาของเราต่างหากครับลองนึกภาพตามผมนะครับดวงตาของเรามีเครือข่ายของหลอดเลือดฝอยเล็กๆจำนวนมหาศาลอยู่ด้านหลัง ทำหน้าที่เหมือนถนนสายเล็กๆที่คอยลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารที่จำเป็นไปหล่อเลี้ยงเซลล์ประสาทตาแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นถนนสายเล็กๆเหล่านี้ก็เริ่มเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาครับผนังหลอดเลือดจะเริ่มแข็งตัวขึ้นไม่ยืดหยุ่นเหมือนเก่าและอาจจะตีบแคบลงด้วยซ้ำไปภาวะต่างๆที่พบได้บ่อยในวัยของเราเช่นความดันโลหิตสูงหรือเบาหวาน ก็ยิ่งเป็นตัวเร่งให้ถนนเหล่านี้ทรุดโทรมเร็วขึ้นไปอีกสถานการณ์นี้เปรียบได้กับการที่เราพยายามจะรดน้ำต้นไม้ในสวนสวยของเราแต่สายยางส่งน้ำกลับบิดงอและอุดตันอยู่ต่อให้แหล่งน้ำของเราจะบริสุทธิ์และมีแร่ธาตุดีเยี่ยมแค่ไหนมันก็ไม่สามารถเดินทางไปถึงดอกไม้ที่กำลังต้องการน้ำได้อยู่ดีครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมแม้เราจะทานวิตามินบำรุงสายตาดีๆแต่ก็ยังไม่เห็นผลเท่าที่ควรเพราะสารอาหารเหล่านั้นไปไม่ถึงที่หมายนั่นเองและนี่คือจุดที่ลูกพรุนเข้ามามีบทบาทสำคัญในฐานะผู้เบิกทางที่แสนวิเศษครับในลูกพรุนนั้นอุดมไปด้วยวิตามิน K1 ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญอย่างยิ่ง มีหน้าที่โดยตรงในการช่วยดูแล รักษาความยืดหยุ่นและความแข็งแรงของผนังหลอดเลือดฝอยเล็กๆเหล่านี้ ทำให้ถนนที่เคยตีบแคบกลับมาเปิดโล่งและทำงานได้ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เหมือนมีคนมาช่วยคลายปมที่สายยางส่งน้ำของเราให้กลับมาตรงดังเดิม ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ในลูกพรุนยังมีแร่ธาตุสำคัญอีกตัวหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปนั่นก็คือโพแทสเซียมแร่ธาตุชนิดนี้มีความสามารถในการช่วยควบคุมสมดุลของเหลวและความดันภายในลูกตาของเราในขณะที่เรานอนหลับพักผ่อนนี่แหละครับคือคำตอบโดยตรงของอาการตาบวมๆหรือความรู้สึกเหมือนมีหมอกในตาตอนเช้าเพราะเมื่อความดันในลูกตาคงที่ ของเหลวมีการหมุนเวียนที่ดี อาการเหล่านั้น ก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปเอง เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อที่บอกต่อกันมานะครับ มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมากมายมายืนยัน อย่างในวารสารโภชนาการและผู้สูงวัย หรือในวารสารวิจัยทางจักษุวิทยา ก็ได้ค้นพบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างการได้รับสารอาหารอย่างวิตามิน K1 และโพแทสเซียม กับสุขภาพของหลอดเลือดในดวงตาที่ดีขึ้น และความเสี่ยงต่อภาวะความดันในลูกตาสูงที่ลดลง แต่สำหรับผมแล้วหลักฐานที่มีชีวิตและทรงพลังที่สุด มักจะมาจากเรื่องราวของผู้คนที่ผมได้มีโอกาสดูแลเสมอครับ ผมนึกถึงคนไข้ท่านหนึ่งของผม คุณลุงสมชาย ท่านอายุ 74 ปีแล้วครับ ท่านมาหาผมด้วยความกังวลใจเรื่องสายตาที่พร่ามัวในทุกๆเช้า ท่านเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงท้อแท้ว่าคุณหมอครับ ตื่นนอนตอนเช้าทีไร มันต้องใช้เวลาตั้งนานกว่าจะมองอะไรชัด เหมือนทีวีสมัยก่อนที่ต้องรอให้เครื่องมันร้อนก่อน ถึงจะดูได้ เป็นคำเปรียบเทียบที่ทำให้ผมเห็นภาพความลำบากของท่านได้ชัดเจนมากครับ ผมจึงแนะนำให้ท่านลองทำสิ่งง่ายๆดูครับ นั่นคือการทานลูกพรุนแค่2ผลก่อนนอนทุกคืน ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากไปกว่านั้นเลย 3 สัปดาห์หลังจากนั้น คุณลุงสมชายกลับมาหาผมอีกครั้ง แต่คราวนี้ท่านมาด้วยรอยยิ้มที่สดใส ท่านจับมือผมและพูดว่ามันได้ผลจริงๆ ครับคุณหมอ ตาผมไม่รู้สึกฝ้าๆเหมือนมีหมอกอีกแล้ว ตื่นมาก็มองเห็นหน้าภรรยาชัดเลย ไม่ต้องหยีตาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรือยาวิเศษอะไรเลยนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อระบบไหลเวียนเลือดของเรากลับมาทำงานได้อย่างที่ควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากจะลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูบ้าง ก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยครับ ให้ท่านหาซื้อลูกพรุนอบแห้งชนิดที่ไม่เติมน้ำตาลเพิ่ม และไม่ใส่สารกันบูดนะครับ เลือกแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุดจะดีมาก ทานเพียงแค่ 1-2 ผลเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ ในช่วงเวลาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอน ท่านจะทานเปล่าๆเป็นของว่างก็ได้ หรือหากต้องการเพิ่มความอร่อยและทานง่ายขึ้น ก็สามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมลงไปในโยเกิร์ตธรรมชาติซักถ้วยเล็กๆ ก็ได้เช่นกันครับ และไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดเลยนะครับ เพราะลูกพรุนเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ ซึ่งหมายความว่ามันจะไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของท่านพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ตรงกันข้าม มันยังอาจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดทั้งคืน ซึ่งก็ส่งผลดีต่อสุขภาพดวงตาในระยะยาวอีกด้วยครับ นี่แหละครับ คือพลังของการใช้อาหารเป็นยา ที่เราทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเอง แค่ลูกพรุนไม่กี่ผลที่ดูธรรมดา ก็สามารถเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการช่วย เปิดทางให้ดวงตาของเรา ได้รับการซ่อมแซมอย่างเต็มที่ เติมความชุ่มชื้นจากภายใน และพร้อมที่จะตื่นขึ้นมามองโลกอย่างสดใส และคมชัดในทุกๆ เช้าวันใหม่ครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้ใช้ลูกพรุนมาช่วย เปิดเส้นทางให้เลือดและสารอาหารสามารถเดินทางไปหล่อเลี้ยงดวงตาของเราได้อย่างสะดวกแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างปราการด่านที่ 2 นั่นก็คือการเสริม เกราะป้องกันที่แข็งแกร่งให้กับเซลล์ดวงตาที่แสนบอบบางของเราครับและพระเอกของเราในส่วนนี้ก็คือถั่วพิสตาชิโอครับคุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่าแม้ในยามที่เราหลับตาพักผ่อนในตอนกลางคืนดวงตาของเรานั้นไม่ได้หยุดทำงานไปพร้อมกับเราเลยนะครับตรงกันข้ามมันกลับเป็นช่วงเวลาที่ดวงตาทำงานหนักที่สุดช่วงหนึ่งเลยทีเดียวครับ ในความมืดมิดนั้นเซลล์จอประสาทตาของเรากำลังเร่งซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอสร้างโปรตีนที่จำเป็นต่อการมองเห็นในที่แสงน้อยขึ้นมาใหม่และประมวลผลสัญญาณภาพต่างๆที่เราได้รับมาตลอดทั้งวันกระบวนการทำงานที่ซับซ้อนเหล่านี้ก่อให้เกิดของเสียขึ้นมาชนิดหนึ่งที่เราเรียกในทางวิทยาศาสตร์ว่า อนุมูลอิสระ ครับลองนึกภาพอนุมูลอิสระเป็นเหมือนสะเก็ดไฟเล็กๆที่กระเด็นออกมาจากเครื่องยนต์ที่กำลังทำงานอย่างหนัก หากมีสะเก็ดไฟเหล่านี้เกิดขึ้นในปริมาณที่มากเกินไปและไม่มีอะไรมาคอยควบคุม มันก็อาจจะลุกลามสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนที่บอบบางของเครื่องยนต์ได้ฉันใดอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในดวงตาของเรา ก็ฉะนั้นครับหากปล่อยทิ้งไว้มันจะค่อยเข้าไปทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทตาที่เปราะบางทำให้เซลล์เสื่อมสภาพเร็วขึ้นและเป็นต้นเหตุสำคัญของโรคจอประสาทตาเสื่อมตามวัย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับพวกเราทุกคน ดังนั้นสิ่งที่ดวงตาของเราต้องการอย่างยิ่งในยามค่ำคืนก็คือเกราะป้องกันที่จะมาคอยดักจับและทำลายสะเก็ดไฟอันตรายเหล่านี้ ก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายได้และเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมที่ว่านี้ก็อัดแน่นอยู่ในถั่วเม็ดเล็กๆสีเขียวสวยที่ชื่อว่า พิสตาชิโอนี่เองครับ พิสตาชิโอนั้นอุดมไปด้วยวิตามินอ e, ีซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินอ e จะทำหน้าที่เหมือนทหารยามผู้ซื่อสัตย์มันจะแทรกซึมเข้าไปประจำการอยู่ตามเยื่อหุ้มเซลล์ไขมันของดวงตาคอยดักจับและกำจัดอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นให้สิ้นซากช่วยปกป้องเซลล์ของเราไม่ให้ถูกทำลาย นี่คือเหตุผลที่การได้รับวิตามินอ e จากอาหารตามธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอมีความเชื่อมโยงกับการชะลอความเสื่อมของดวงตาได้อย่างมีนัยสำคัญครับแต่ความพิเศษของพิสตาชิโอยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับในถั่วชนิดนี้ยังมีกองหนุนชั้นดีอีก2ชนิดนั่นก็คือลูทีนและซีแซนทีน สารสีตามธรรมชาติ2ชนิดนี้เป็นเหมือนของขวัญจากธรรมชาติสำหรับดวงตาโดยเฉพาะเลยครับเมื่อเราทานเข้าไปสารทั้ง2ชนิดนี้จะเดินทางไปสะสมตัวอยู่ที่บริเวณจุดภาพชัดของจอประสาทตาและทำหน้าที่เปรียบเสมือนแว่นกันแดดจากภายใน ที่คอยช่วยกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายจากหน้าจอต่างๆและลดอาการตาพร่ามัวเมื่อต้องเจอกับแสงไฟจ้าๆในเวลากลางคืนซึ่งเป็นปัญหาที่สร้างความลำบากใจให้กับผู้สูงวัยหลายๆท่านโดยเฉพาะเวลาที่ต้องขับรถตอนค่ำคืนและยังมีประโยชน์อีกหนึ่งอย่างที่ซ่อนอยู่ในพิสตาชิโอ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อน และเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากครับ นั่นก็คือในถั่วพิสตาชิโอนั้น เป็นแหล่งของฮอร์โมนเมลาโทนินตามธรรมชาติที่สูงมากชนิดหนึ่งเลยทีเดียวครับ เมลาโทนินคือฮอร์โมนที่ร่างกายของเราสร้างขึ้น เพื่อบอกสมองว่าถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะ การที่เราได้รับเมลาโทนินเสริมเข้าไปเล็กน้อยก่อนนอน จะช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น และหลับได้สนิทยาวนานขึ้น และเมื่อเราหลับได้ลึกและมีคุณภาพมากพอ ก็เท่ากับว่าเราได้มอบช่วงเวลาที่ดีที่สุดให้กับดวงตาในการซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ เรื่องราวของคุณป้ามาลีเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมประทับใจและอยากจะนำมาแบ่งปันครับ คุณป้ามาลีอายุ 18 ปี ท่านมาปรึกษาผมด้วยปัญหาที่ท่านเผชิญมานานหลายปี ท่านบอกว่าคุณหมอคะ ป้าตื่นมาตอนเช้าทีไรตาจะแห้งมากๆเลยค่ะ เหมือนมีทรายอยู่ในตาตลอดเวลา แล้วที่แย่ที่สุดคือการขับรถตอนกลางคืน มันเป็นฝันร้ายของป้าเลย แสงไฟหน้ารถคันอื่นมันแยงตาไปหมด จนป้าไม่กล้าขับรถไปไหน ตอนค่ำมืดอีกแล้ว ผมได้แนะนำให้คุณป้ามาลีลองเพิ่มสิ่งเล็กๆน้อยๆเข้าไปในกิจวัตรก่อนนอนของท่าน นั่นคือการทานถั่วพิสตาชิโอที่ไม่ใส่เกลือสัก 5-7 เม็ดก่อนนอนประมาณครึ่งชั่วโมง เพียงเท่านั้นจริงๆครับ 2 สัปดาห์ต่อมา คุณป้ามาลีกลับมาหาผมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสท่านเล่าด้วย ความดีใจว่าไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณหมอ แค่ถั่วไม่กี่เม็ด ตื่นมาตอนเช้าตาไม่แห้งแล้วค่ะ ไม่ต้องคอยหยอดน้ำตาเทียมเหมือนเมื่อก่อน และที่สำคัญที่สุด เมื่อคืนป้าลองขับรถไปงานเลี้ยงรุ่นตอนกลางคืนดู แสงไฟมันไม่จ้าเหมือนเดิมแล้ว ป้าขับรถกลับบ้านเองได้สบายเลยค่ะ เรื่องราวของคุณป้ามาลีเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีว่า การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเราได้จริงๆครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจอยากจะลองสร้างเกราะป้องกันให้กับดวงตาของท่านด้วยพิสตาชิโอดูบ้าง ก็ทำได้ง่ายมากเลยครับ ให้ท่านเลือกซื้อถั่วพิสตาชิโอชนิดดิบหรืออบที่ไม่ใส่เกลือนะครับ ย้ำว่าไม่ใส่เกลือจะดีที่สุด ทานในปริมาณเพียงหยิบมือเล็กๆ หรือประมาณ 5-7 เม็ด ก็เพียงพอแล้วครับ ในช่วงเวลาประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอน พยายามหลีกเลี่ยงการทานคู่กับอาหารที่มีรสเค็มจัด หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะครับ เพราะมันจะไปลดทอนคุณประโยชน์ดีๆ ที่เราควรจะได้รับ เพียงเท่านี้เราก็ได้สร้างปราการด่านที่ 2 ที่แข็งแกร่งให้กับดวงตาของเราแล้วครับ เมื่อเส้นทางเปิดโล่งจากลูกพรุน และมีเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมจากพิสตาชิโอ ดวงตาของเราก็พร้อมแล้วสำหรับขั้นตอนสุดท้ายในการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์แบบครับ เอาละครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน หลังจากที่เราได้ทำการเปิดเส้นทางด้วยลูกพรุนและสร้างเกราะป้องกันด้วยพิสตาชิโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้การดูแลดวงตาของเรา ในยามค่ำคืนนั้นสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง นั่นก็คือขั้นตอนของการฟื้นฟูครับ ลองจินตนาการถึงบ้านอันเป็นที่รักของเรานะครับ ต่อให้เรามีถนนหน้าบ้านที่ดีเยี่ยม และมีเล้ารอบขอบชิดที่แข็งแรงแค่ไหน แต่ถ้าตัวบ้านเองเกิดการเสื่อมโทรมแตกร้าวไปตามกาลเวลา โดยไม่เคยได้รับการซ่อมแซมหรือบำรุงรักษาเลย สุดท้ายแล้วบ้านหลังนั้นก็คงไม่สามารถเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นและปลอดภัยให้กับเราได้อย่างยั่งยืน ดวงตาของเราก็เช่นเดียวกันครับ การป้องกันเพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่เพียงพอ ดวงตาของเราไม่ได้ต้องการแค่การปกป้องจากความเสียหายภายนอกเท่านั้น แต่ยังต้องการการซ่อมแซมและสร้างเสริมโครงสร้างจากภายในส่วนที่สึกหรอไปตามกาลเวลาขึ้นมาใหม่ในทุกๆคืน และสำหรับภารกิจอันสำคัญนี้ ร่างกายของเราต้องการวัตถุดิบชั้นดีครับ วัตถุดิบที่จะเป็นทั้งอิฐปูนและเหล็กเส้นในการก่อร่างสร้างเซลล์ที่แข็งแรงขึ้นมาใหม่ และวัตถุดิบที่ว่านั้นก็คือเมล็ดเจียครับ เมล็ดธัญพืชเล็กๆที่ดูแสนจะธรรมดาและไม่สะดุดตานี้ อาจเป็นหนึ่งในอาหารที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการซ่อมแซมดวงตาเลยก็ว่าได้ครับ ปัญหาหลักอย่างหนึ่งที่มักจะมาพร้อมกับวัยที่เพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา รวมถึงเซลล์จอประสาทตาที่แสนบอบบาง จะเริ่มบางลงเปราะบาง และสูญเสียความยืดหยุ่นที่เคยมีไป นี่คือสาเหตุ รากเหง้าที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านต้องเผชิญกับอาการตาแห้งง่าย รู้สึกว่าการปรับโฟกัสสายตาจากใกล้ไปไกล หรือจากไกลมาใกล้นั้นทำได้ช้าลง หรือรู้สึกไว ต่อแสงมากกว่าปกติในตอนเช้า อาการเหล่านี้คือสัญญาณเตือนจากร่างกายว่า โครงสร้างภายในของดวงตา เริ่มต้องการการซ่อมบำรุงอย่างเร่งด่วนแล้ว และร่างกายของเราต้องการไขมันดี เพื่อเข้าไปซ่อมแซมและสร้างเยื่อหุ้มเซลล์เหล่านี้ขึ้นมาใหม่ให้แข็งแรงดังเดิม และเมล็ดเจียก็คือสุดยอดแหล่งของกรดไขมันโอเมก้า 3 จากพืช โดยเฉพาะกรดไขมันชนิดที่เรียกว่า ALA ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักที่ร่างกายจะนำไปใช้ในการก่อสร้างและซ่อมบำรุงเยื่อหุ้มเซลล์จอประสาทตาโดยตรง กรดไขมันชนิดนี้จะช่วยลดการอักเสบเล็กๆที่ซ่อนอยู่ภายในดวงตา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวการที่เร่งให้เซลล์เสื่อมสภาพเร็วขึ้น การทานเมล็ดเจียเป็นประจำจึงเปรียบเสมือนการส่งทีมวิศวกรและช่างผู้ชำนาญ พร้อมด้วยวัสดุก่อสร้างเกรดพรีเมียมเข้าไปสำรวจ ตรวจสอบและฟื้นฟูโครงสร้างของดวงตาของเราทุกคืน ให้กลับมาแข็งแรง ยืดหยุ่น และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งครับ ยิ่งไปกว่านั้นเมล็ดเจียยังมีคุณสมบัติพิเศษที่น่ามหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือความสามารถในการอุ้มน้ำครับ เมื่อเรานำเมล็ดเจียไปแช่ในของเหลว ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าหรือนม มันจะค่อยๆดูดซับของเหลวเหล่านั้นไว้รอบๆตัว แล้วพองตัวออกจนมีลักษณะเป็นเจลใสๆ นุ่มๆ คล้ายกับเมล็ดแมงลักที่เราคุ้นเคยกันดี เจลธรรมชาตินี้เองที่เป็นตัวช่วยชั้นยอดในการให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกายของเรา จากภายในสู่ภายนอก มันช่วยชะลอกระบวนการย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมน้ำและสารอาหารต่างๆได้อย่างช้าๆ และต่อเนื่องยาวนานตลอดทั้งคืน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของต่อมน้ำตาของเราครับ ช่วยให้ต่อมน้ำตาสามารถผลิตน้ำตาที่มีคุณภาพออกมาหล่อเลี้ยง ผิวหน้าของดวงตาได้อย่างสม่ำเสมอ แทนที่ดวงตาจะแห้งผากหรือรู้สึกฝืดเคือง เหมือนมีทรายอยู่ในตาในตอนที่เราตื่นนอน ก็จะกลับมารู้สึกชุ่มชื้น สบายตา และสดใสมากขึ้น และยังมีประโยชน์ที่ซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่งครับ ในเมล็ดเจียยังมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่ร่างกายของเราจะนำไปใช้ในการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งการนอนหลับนั่นเองครับ การทานเมล็ดเจียก่อนนอนจึงไม่เพียงแต่ ช่วยซ่อมแซมดวงตาโดยตรง แต่ยังช่วยส่งเสริมคุณภาพการนอนของเราให้ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งด้วย ซึ่งอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่า ยิ่งเราหลับได้สนิทและมีคุณภาพมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นช่วงเวลาทองที่ร่างกายและดวงตาของเราจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเต็มที่ที่สุด ผมขอยกเรื่องราวของคนไข้ท่านหนึ่งที่ผมดูแลอยู่มาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านคือคุณตาวิชัย ท่านอายุ 71 ปีครับ คุณตาท่านมีปัญหาเรื่องตาแห้งเรื้อรังมาเป็นเวลานาน ท่านเล่าให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหน่ายว่า หมอรู้ไหม ผมตื่นมาทีไรจะรู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ในตาตลอดเวลา มันทั้งแสบทั้งเคือง ต้องคอยหยอดน้ำตาเทียมวันละหลายครั้ง จนกลายเป็นกิจวัตรไปแล้ว ผมจึงแนะนำให้ท่านลองปรับเปลี่ยนของว่างก่อนนอนดูครับ จากเดิมที่อาจจะทานขนมปังหรือผลไม้หวานๆ ผมแนะนำให้ท่านลองทานเมล็ดเจียที่แช่ในนมอัลมอนด์จนเป็นเจลแล้ว ผสมกับกล้วย หอมฝานบางๆ และโรยผงอบเชยเล็กน้อย เพื่อความผ่อนคลาย ท่านทานเป็นของว่างเบาๆ ก่อนนอนประมาณ1ชั่วโมง เพียง2สัปดาห์เท่านั้นครับที่คุณตาท่านกลับมาพบผมอีกครั้ง ท่านเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงที่มีความสุขอย่างเห็นได้ชัดว่า หมอครับมันเหมือนเรื่องมหัศจรรย์เลย ตอนนี้ผมไม่ต้องตื่นมา พร้อมกับอาการตาแห้งอีกแล้ว ตารู้สึกสบายขึ้นมาก ไม่แน่น ไม่ฝืดเหมือนเมื่อก่อนเลย 2-3 วันมานี้ ผมยังไม่เคยได้หยิบขวดน้ำตาเทียมมาใช้เลยด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าการมอบวัตถุดิบที่ถูกต้องให้กับร่างกายในเวลาที่เหมาะสม นั้นสำคัญเพียงใดครับ ร่างกายของเรานั้นฉลาดและมีความสามารถในการเยียวยาตัวเองอย่างน่าทึ่ง ขอเพียงแค่เรามอบเครื่องมือที่เหมาะสมให้กับมันเท่านั้นเอง สำหรับวิธีการทานก็ง่ายแสนง่ายครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้ทุกคนแน่นอน เพียงแค่นำเมล็ดเจีย1ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่า นม หรือมอนประมาณครึ่งแก้ว คนให้เข้ากันแล้วทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ 20-30 นาที หรือจะแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ครับ จนเมล็ดเจียพองตัวกลายเป็นเจลนุ่มๆ ก็สามารถนำมารับประทานได้แล้วครับ ท่านจะทานแบบนั้นเลย หรือจะเพิ่มรสชาติและคุณประโยชน์ด้วยผลไม้ที่ชอบอย่างกล้วย มะละกอสุก หรือโรยผงอบเชยเล็กน้อยเพื่อความผ่อนคลายก็ได้เช่นกัน หรือแม้กระทั่งนำลูกพรุนที่เราพูดถึงกันในตอนแรกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆผสมลงไป ก็จะเป็นการรวมพลังของสุดยอดอาหารบำรุงสายตาไว้ในถ้วยเดียวเลยครับ ด้วย3พลังประสานจากธรรมชาติ ทั้งลูกพรุนที่ช่วยเปิดทาง พิสตาชิโอที่ช่วยป้องกัน และเมล็ดเจียที่ช่วยฟื้นฟู เราก็ได้มอบการดูแลที่ครบวงจรที่สุดให้กับดวงตาของเราในยามค่ำคืนแล้วครับ ไม่ใช่ยาวิเศษ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่เป็นเพียงความใส่ใจเล็กๆที่เรามอบให้กับร่างกาย เพื่อให้ดวงตาคู่นี้ยังคงรับใช้เราไปได้ อย่างสดใสและแข็งแรงตราบนานเท่านานครับ เรากลับมาที่เรื่องราวของคุณลุงบุญมีในตอนต้นกันนะครับ อันตรายข้อที่ผมได้อธิบายเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของร่างกาย อย่างรวดเร็วจากการอาบน้ำที่ร้อนจัดเกินไป นั่นคือสาเหตุโดยตรงที่ทำให้หัวใจของท่านทำงานหนักจนเกือบจะเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นในวันนั้นครับนั่นเป็นโศกนาฏกรรมที่สามารถป้องกันได้ด้วยความรู้และความใส่ใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากทั้ง5อันตรายที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านได้เห็นว่าสุขภาพที่ดีในวัยของเรานั้นถูกสร้างขึ้นจากความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จริงๆ การกระทำที่ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาอาจสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ระหว่างความปลอดภัยกับความเสี่ยงได้เลยนะครับเมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายนี้เราได้เรียนรู้ถึงข้อควรระวังที่สำคัญ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตในวัยเกษียณของเราได้อย่างแท้จริง แต่ความรู้จะมีพลังก็ต่อ เมื่อเรานำไปลงมือทำเท่านั้นครับ ดังนั้นตอนนี้ผมมีคำถามสำคัญ1ข้อ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับคำสัญญาเล็กๆ1ข้อที่ท่านจะมอบให้กับตัวเองหลังจากดูวิดีโอนี้จบคืออะไรครับอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆเช่น ฉันจะคอยตรวจดูอุณหภูมิน้ำก่อนอาบน้ำเสมอหรือฉันจะไม่ล็อกประตูห้องน้ำอีกต่อไป กรุณาแบ่งปันคำสัญญาของท่านในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเรามาสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันในการเริ่มต้นก้าวแรกที่สำคัญนี้ และหากท่านได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจที่ดีจากการรับชมวิดีโอนี้ ช่วยกดไลค์เพื่อแสดงการสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าท่านจะได้เดินทางสร้างสุขภาพที่ดีไปกับเราต่อและไม่พลาดวิดีโอที่เต็มไปด้วยสาระดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆวัน ช่วยกดติดตามช่องของเราไว้นะครับนี่เป็นมากกว่าแค่การติดตามแต่มันคือการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่มุ่งมั่นจะมีชีวิตที่ดีที่สุดไปด้วยกันครับสุดท้ายนี้ลองนึกถึงใครสักคนที่ท่านรักและห่วงใยคนที่จำเป็นต้องได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ แล้วช่วยกรุณาแบ่งปันวิดีโอนี้ให้เขาด้วยนะครับ ท่านอาจจะกำลังช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาก็เป็นได้ ขอบคุณที่รับชมครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ